เริ่มเลยค่ะ
นี่ นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีเจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งด้วยนะครับมาอัปเดตกันนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีที่น่ารักทุกท่านนะคะ อัปเดตนะคะ ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรี วันนี้เราปักหมุดกันที่งานติดเกาะศูนย์การค้า Imperial สำโรงนะคะ ถึงวันที่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ค่ะ
นี่ดูทุกคน งานจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคร
ใช่งานถึงวันที่
ับนี่
ยี่สิบสี่ เลย
อัปเดตล่าสุดเลยนะทุกคน
อันนี้เป็นยำ ไข่รวมค่ะ
ไข่รวม
ยัง สองร้อยเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าจ๋า
โอ้
ยังราคาเดิม โอ้ยใจจะขาด
ราคาเดิมเหมือนเดิมนะครับผม
ของ ของแพงแพง
ของแพงแต่นี่ฝนยังขายราคาเดิมอยู่นะทุกคน
อืม ทำอะไรไม่ได้ทำใจแล้วก็ทำงานอย่างเดียว
ทำใจ ได้น้อยอาศัยขายเยอะนะครับผมนี่เดี๋ยวมันก็ได้ของมันเอง่
อืม มัน ใช มันจะได้ของมันเอง
โอ้ตอนนี้น้องวัดเดินแจกคิวแล้วนะครับ ทุกคนดูดูหางแถวซะก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> นู่นนะครับ
ลูกค้าน่ารักค่ะลูกค้า
จนถึง จนถึงห้างอ่าสีเขียวแล้วนะครับผมนี่ครับผม
บิ๊กซี เออห้างสีเขียวๆ
<laughs> ห้างยาวๆไปถึงนู่นแล้วนู่นนะครับอันนี้อันนี้ออเดอร์ส่งไหนครับเนี่ย
<laughs> ไม่ค่ะ ก็จะจ่ายพร้อมกันค่ะ
อ๋อครับแต่ทำไว้แบบนี้เลย
ใช่เราจะจ่ายพร้อมกันค่ะ
ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นยกยกใหญ่กับยก
ตอนนี้มันมีตัวยกเล็กมาที่มาใหม่
เล็กเลยใช่ไหมหรือยังไงครับ ครับ
ทุกอย่าง สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ตัวนี้แรงค่ะ
อ๋อสองร้อยส่วนมากลูกค้าจะสั่งเยอะใช่ไหมครับ
ดึงไปเลย ใช่
สองร้อยห้าสิบนะครับนี่คิวแรกนะพี่เขามายืนรอตั้งนานแล้วนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเจ๊ปิดเอง เนี่ยค่ะ ใช่ คนที่สองมานี่ค่ะ
ไหนครับ
สองสามอ้อมไปนู่นเลย
อ๋อมาเนี่ยอ๋อนู่นมันนู่นกันได้ได้ครับนี่นี่ครับผมคิวที่หนึ่งคิวที่สองไปแล้วนะครับทุกคนมารอตั้งแต่เจ๊เจ๊ฝนยังมาไม่ถึงร้านเลย
มาแต่เช้าแล้วค่ะ
ฝนตกรถติดด้วยนะทุกคนวันเนี้ย
ฝนฝน สามอย่างฝนตก
ครับ
รถติดของหมด
ครับ
หมดเกลี้ยง
อ๋อ <laughs> ก็ใส่จุกๆเหมือนเดิมใส่ไม่ยั้งดูทุกคน
ใช่ อันนี้เป็นยกเล็ก
ใช่ยกเล็กก็จะ
แน่นกล่องเปี๊ยะเหมือนเดิม
แน่นกล่องเหมือนเดิมแต่จะขายดีขายดีกว่าเดิมอีกนะเพราะว่า
คือเมื่อก่อนถ้าถ้าลูกค้าอยากทานทุกอย่างต้องสั่งกล่องใหญ่
ย่อมเยา ครับใช่
เดี๋ยวนี้หนูก็เลยมาทำนี่ไงใช
อ๋อนี่นี่เป็นกลยุทธ์ในการขายนะทุกคน
่ ใช่บางลูกค้าบางท่านแบบกินคนเดียวอ่ะ กินไม่หมดเขาก็สั่งกล่องเล็กแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
ได้ทานทุกอย่างเหมือนกัน สองร้อยห้า
ดูใส่ไม่ยั้งเหมือนเดิมนะครับ
ไข่รวมอย่างเดียวก็สองร้อยแล้วนะ
ไข่รวมอืมใช่ครับ
ใช่ ถ้าเอาอันนี้ไม่คุ้มกว่าใช่ไหมล่ะ
เนาะ เออใช่ใช่ครับผมคิวที่หนึ่งที่สองที่สามกำลังจะออกแล้วนะทุกคนต้องเก็บตังค์น้องน้องวัดจะคอยรับออเดอร์แล้วก็เก็บตังค์อยู่ฝั่งด้านนู้นเลยนะครับผมเจ๊ฝนแล้วก็ทีมงานอีกคนนึงก็จะ
ใช่ค่ะ
มาถ่ายด้านหน้าก็ได้นะครับ ลูกค้า
ลูกค้าถ่ายด้านหน้าก็ได้นะคะลูกค้าถ่ายภาพลูกค้าสะกิดหนูได้นะ
ถ่ายด้านหน้าก็ได้นะครับ ครับ ได้ครับ มาถ่ายแม่ค้าฝั่งนี้ก็ได้เลยนะ
ช่วงแรกๆเพราะว่าหนูก็ โอ้
เช็คอินได้เลยนะครับ
ตามมาจากบางทราย
อ๋อตามมาจากบางทราย
บางทรายไม่เจอโมโหเลยมานี่ซะเลยนี่เนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
ช่วงนี้หน้าฝนนะ เข้าห้างก่อนอากาศร้อนด้วย
<laughs>
เราควบคุมคุณภาพของสินค้านะคะ
โอ้ใช่เป็นของทะเลนะทุกคน
ใช่ เราต้องอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า
<laughs> นี่
ขออนุญาตไปไวๆนะคะเกรงใจลูกค้าด้านหลัง
ไปไวๆเลยครับเกรงใจลูกค้าไปเลยครับผม ได้ครับ ต่อคิวยาวแต่รอของแป๊บเดียวครับ ทำแป๊บเดียวครับ
ใช่ค่ะตอนจ่ายมันแป๊บเดียว เราไม่ได้
ของทุกอย่างสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว
ใช
ต้อง
่
ผู้อยู่เบื้องหลังก็เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน กว่าจะมาอยู่หน้าร้านกันได้นี่
มาเลย ใส่มาเลยมีแคงด้วยเหรอ โอเค
ลูกค้าสามารถถ่ายรูปได้นะผมหน้าร้านได้เลยนะ
เทมามาเลย
ป้ายสวยๆนะผมมี
ถ่ายได้เลยค่ะ
ให้ต่อคิวเยอะเลยอ่ะ
สแตน ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ
ให้เขาเป็นใครครับ
<laughs> ไหน
พี่เขาเป็นใคร
นี่นี่ครับผมคนสวยสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะครับผม
พี่เป็นแม่ค้า
ยำร้านใช
พี่เป็น่แม่ค้าตัวเล็ก
แม่ค้าคนดัง
ออกช่องไหนบ้างครับ
อ๋อออกทุกช่องเลยครับเนี่ยตอนนี้ช่อง
ๆ ช่องบ่าวนิพนธ์ค่ะ
บ่าวนี่พลมากินมาเที่ยวแล้วก็ช่องสามช่องเจ็ด
หลายช่องเลย
ทุกช่องอ่ะใช่ครับผม
ช่องบ่าวนิพนธ์ค่ะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ
ช่องหลักๆนะครับกด ในช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวได้เลยนะผมช่องห่ลัก
ใช นี่จะ
เพื่อ
ใครความมาไอ้ก่อนให้เอาตีมันยันหน้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ขายกี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบ
มีหลายราคาจ้า
ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยเหมือนเดิม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
อ๋อหนึ่งร้อยนะผมกล่องละหนึ่งร้อยนะครับนี่ดูเรียบร้อย
ใช่ โอเครอแป๊บนึง
ส่วนมากลูกค้าจะเน้นเป็นยกเล็กนะทุกคน
ใช่ค่ะ รายการหลักๆเลย
ขายดี รายการหลัก ดูดิ
ทันไหมคะ
กุ้ง มัน กุ้งนี่แกไม่ต้องนับตัวเลย หยิบใส่ได้เลย
โอ้โอนับไม่ได้
ต้อง
นับบ่ได้จ้า
นับนับอะไร
บ่มีเวลานับค่ะ นับบ่ได้ค่ะ
ถ้าเป็นม่อนก็เฉลี่ยเป็นสองชิ้น
โทรสั่ง โทรสั่งไม่ได้เปรียบหรอกหน้าร้านได้เปรียบกว่า
อ๋อครับ
ดึงออกไปเลยเดี๋ยวพี่
ดู อันนี้เป็นยกรสสูตรดั้งเดิม
ตอนหนึ่งปีแรกอ่ะ ที่เราขายอ่ะ ไข่ไข่ปูเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
สองปีผ่านไป สองปีผ่านไป สามปีผ่านไปตอนนี้ แปดร้อยห้าสิบ
โอ้ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งเลย
แต่เราขึ้นราคาไม่ได้นะ ใช่
นี่
คิวเอาปากกามาเตรียมติ๊ก ไม่งั้นเดี๋ยวเรานับงงกันตายเลย
อันนี้กี่กล่องนะ ยก ยกรถ
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้ในช่วงเปิดอ่ะ เราจะทำปกติขึ้นมาก่อนเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าทานไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เราไม่ต้องรอดูหน้าบิลค่ะ
ครับ
อันไหนที่มันแปลกเดี๋ยวน้องจะแจ้งเอง
อ๋อ ครับ แต่หลักๆก็รวมทุกอย่างอยู่แล้วนะทุกคน ดูดิ ไข่ก็ไปสามลูกแล้วอ่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ไข่ตอนนี้เจ็ดบาทแล้วนะ
เจ็ดบาท ไข่แดงเค็ม
ใช่
ดู กุ้งตักไปสอง สองทัพพีใหญ่
ปู ปูแอบไข่
<laughs>
ไม่เจอกันนานเลยเนาะพี่
ใช่ครับ
ปีไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ช่วงมกรายังเจอกันอยู่
อ่า
อ่า
พัทยา
พัทยาอยู่นะครับผม
ใช่ เสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหไม่อยากนึกเลย
<laughs>
ไม่มีแล้วค่ะ เอามาขายไม่ได้แล้วค่ะ
ลูกค้าที่จะ
หาซื้อยังไม่ได้เลย ซื้อได้ค่ะ
ดูสิ
แต่ก็หลายตังค์หน่อย
ดูแซลมอนก็จัดไปชิ้นใหญ่ๆเลยนะโอ้เห็นแล้วยั่วน้ำลาย
เอาจริงนะเราเป็นแม่ครัวนะ ตามความรู้สึกเลยอะไข่ปลาเรเซียวยำไม่อร่อย สู้ไข่ปูไม่ได้ ไข่ปลาเรเซียวเมนูที่เด็ดที่สุดอย่างเดียวคือแกงส้ม
อ๋อครับใช่ใช่ใช่ครับ
แกงส้มชะอมไข่ปลาแล้วใส่ทั้งรังไข่เลยโอ้โห
อืม อืม
คือสัมสัมผัสมันเลิศ
ใช่ดูดูคิวนี้ถึงต้องเอารถเข็นมาครับน่าจะเยอะนะ <laughs>
อันนี้เผื่อลูกค้าท่านอื่นด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ใช่แซลมอนแซลมอน
รอรอออเดอร์แป๊บเดียวแต่ของทำแป๊บเดียวครับทุกคนตักแป๊บเดียวปัด
ลุงยังไม่มาเลย นี่แหละ พี่อยู่มุมนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าก็จะห่างก็จะไปหน้าลิฟต์นู่นแหละค่ะ
อ่าใช่ใช่ โอ้ไปแล้ว
ยำยกเล็กเยอะส่วนมากลูกค้าจะทานเป็นยำยกเล็ก
ครับยกเล็กก็สุดคุ้มแล้วนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ห้างแตกนะครับทุกคนดูมหัศจรรย์สวยแซ่บซิ่งแห่งชลบุรีบุกอิมพีเรียลสำโรง
อะไรไม่ได้ใหญ่
งานจะมีจนถึงวันที่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกเจ็ด เลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
สามารถแวะมาซื้อมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม
ติดตามอัปเดตได้ที่หน้าเพจร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ เพราะว่าหลังสงกรานต์เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีมา battle กับเจ๊แขกที่นี่อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับใช่ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ พอดีทางศูนย์การค้าเขาขอมา
ขอมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้กำลังดูเรื่องคิวอยู่ทั้งคู่นั่นแหละ
<laughs>
เอ้า ไม่แมงดา ปกติอะคิวมอนสาม ไม่ได้ ตักไปแล้วอะ ตักเจ๊ตักใส่ไปแล้ว อันนี้ไม่ดาก่อน อืม ลูกค้าไม่เอาไม่มันดา เล็กไม่แข็งเหรอ ไม่ดา เล็กไม่หอยแครง
เล็กไม่หอยแครง
โอ้โห หางยังยาวอยู่เลยอะลูกค้ามาถ่ายรูปก่อน
ยาวมาเรื่อย
เอาภาพหน้าปกได้แล้วเนาะ
ๆได้ครับ โอเค
ไปแล้วนะ ไม่แข็ง หยิบเอานะ พี่จะขึ้นปกติแล้ว ไม้แอบไข่
นี่ ไข่
<laughs> สักทีดีไหม
<laughs> บีบ ผู้โชคดี
วันนี้ปูม้าไข่เยอะค่ะ
ปูม้าไข่
ไข่แทบทุกกล่องเลย
ได้ นี้เพิ่งเปิดร้านนะครับผม นู่นหางแถวปัดมาฝั่งนี้แล้วหางแถวรับของอ่ะ
เออพี่ <laughs> ยัง
เผลอแป๊บเดียว อันนั้นอ่ะ
ยังไม่จบเลยนู่นแล้วไปนู่นละ
ครับ ฝั่งนู้นเป็นแถวแถวรับออเดอร์นะครับผม
โอ้ยหนูไม่กล้าเงยหน้ามองลูกค้าเลย
สู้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 ครับ ดีนะที่แดดที่มันมีแอร์เย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ไม่ร้อนนะ ลูกค้าก็เลยไม่หงุดหงิดนะครับ
รอตากแดดที่ชลบุรีก็รอมาแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่เนาะโอ้โห เจอลูกค้า
โอ้โห
บางทีหงุดหงิดใส่อย่างเงี้ย แต่เจ๊ฝนก็ทำไม่ได้หยุดเหมือนกันนะทุกคน
ใช่ค่ะ
แต่คิวมันเยอะจริงๆ
แป๊บนึงหนู
แต่ได้กันทุกคนนะผมรอแป๊บเดียว
ยังไม่ได้ใส่หม้อแต่พี่ใส่หม้อ
แต่ถ้าอยู่ในห้างก็จะดีหน่อยนึง ดีมากเลยแหละ อยู่ในมีแอร์เย็นฉ่ำ มีที่ให้นั่งกินด้วย ดูดิ กำใส่ไม่ยั้ง
เออหยิบออกแล้วก็ปากกาติ๊ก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 ออกแล้วก็จ่ายหน้าร้านไปด้วย อะไรวะ ยกเล็กเหรอ อันนี้ปกติทั้งหมด ต้องอันเป็นอันใหม่ กล่องใหม่เลย ไม่กุ้งไม่แดงก็ใส่ปูม้ามาอย่างเดียว หมุนจนน้ำในหูไม่เท่ากันนะ
<laughs> ครับ หมุนซ้ายหมุนขวา
อืม ถ้าหนูบอกว่าหนูจะเป็นลมลูกค้าหายนี่เลยแซลมอนสามเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวน้องหันมาจ่ายแซลมอนสามใส่กล่องให้หืมสองชุดเหรอ ดูดิ อ๋อหกร้อยโอเค ถ้าเป็นของยกเล็ก แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำอ่ะหนู ปกติหมดเลย แป๊บนึงนะ มีไม่มาไม่แคงกล่องหนึ่งใช่ไหม เอ้ย
ไม่ใช่ไม่
ไม่กุ้งไม่แคง
แล้วก็ไม่กุ้งไม่แดง
ไม่กุ้งไม่แคง ไม่กุ้งไม่ไข่ ไม่กุ้งไม่ไข่แดง
อันนี้ไม่กุ้งไม่ไข่แดง
จำได้ไหม จำได้ไหมคะ
<laughs> จำได้ ไม่กุ้งไม่ไข่แดงนะทุกคน
ใช่
ดู เน้นๆ
ไม่กุ้งไม่ไข่แดง แซลมอน ดูนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้มาขายนะ ผู้บริหารก็ทานทุกวันเลยค่ะ
อะไรนะครับ
ผู้บริหารที่ที่เนี่ยค่ะ
เหรอ
ทานทุกวันทุกวัน
<laughs> อ๋อ ก็จะมีคิวรับออเดอร์ แล้วก็จ่ายตังค์อยู่ฝั่งนู้น ก็มาต่อคิวรับ ยำอีกฝั่งนี้อีกนิดนึงนะครับผม
ของแม่
แป๊บเดียวนะครับ
ถ้าตัดนิ้วต้องคัดนะ
<laughs> เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะมาแวะมาอุดหนุนครับผมกับร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ อิมพีเรียลสำโรงงานจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ